ขออำนาจเดชา สาธุเด้อคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นักกุศิลคุณทาน จงมาปกจงมาบันจงมากังมาเลียม มาเทียง ไกล โอ ละโน นวลนวล แปลวเกือบผู้ใดมาเนอบัดนี้เนาะ สาธุสาจังว่าสาธุน้อมถวายบาทหน้าถู โองพุทโธธัมโมและปะสังโฆบ่ผู้กายโยมือน้อมถวายถึงคุณทานกับนันเดือกับคุณภาษีอ่านผู้สิมาบาทพระนางน้อมนบคุณอรหันแมนทุกรุ่นทุกรุ่นน้อมกับวันท่าขวาก็มาจนหมดทั่วดินแดนดาวอรหันตาเจ้าทั้งหลาย80,000ลำนั้นเดือลำในวันนี้ยากาการวางก่อนพอนั้นเดือขอให้มาซอยทอนซอยทอนบทบาทกันลำขอให้น้ำแนวคิดแตกชั้นยันกาสาธุเด้อเทวบุตรทั้งห้าเทวดาทั้งสี่คุณพระเมธรณีพระฤาษีอยู่ทำให้นำคำซอยสู้พอนั้นเด้อขอให้ผู้คาโร คาโรโรคทางวิชาการทั้งหัวหาปัญญาเก่งก่อนฮอนบันอรหันตาท่านให้เร่งยังสอดส่องให้นั้นเด้อให้สมองผู้ข้าดีล้นลืมคุณขอให้ดีตลอดคนละแก่นหัวราตรีคุณพาเสียรัตนซอยบังปกป้องคาสิลองมนกาคาถาเสกใสเพื่อนั้นเด้ออย่าให้โดที่บอกให้ไกลข้างหมื่นไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้โลกนี้มาซอยสู้สักเมประจักษ์ในตาประจักษ์ในตาระวังลำวันนี้คุณความดีรำไว้ตะเข้าหลังปั่งก่อนพอนั้นเด้อให้มาหงสะทอดสมองท่าหาลำสุดท้ายนั้นขอกราบตัวกับพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงสาธิตอยู่แดนสวงปรน้ำสามชั้นกับนั่นเด้อกับพระพรหมในบ้านในบ้านจะบอกนั้นลำคาทั้งคุณตายาบ้านลานไหวก็ลำก็ลำลานไหวก็ลำ สีหน้านวลแคนสวนไว้ก่อนเท่านี้ เอาลงไว้สะกอนเอาหน่อยๆเนาะแม่เนาะฟังล่ำหน่อยๆเต้ยหลายๆเจ้าภาพมักมวนขอเสียงเจ้าภาพผู้สิรวยไปข้างหน้าเนี่ยค่ะ อ้าวห่าวเจ้าภาพกระได บอกเพิ่นเปิดเพลงให้แม่เต้นท่าในซ้ำหมอลำท่านให้ลำบ่ซั่นบางมาหอดใหม่ๆค่ะขอบคุณทางคณะเจ้าภาพเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เครือวันใจกระจางขอฝากซื้อฝากเสียงไว้นำพี่น้องบ้านวังต่อบ้านไกลเรือนเคียงเด้อแต่งตัวบ่สุภาพจะหน่อยเนาะแม่เนาะใส่แบบนี้ก็ได้เนาะถือว่างานกันเองค่ะอันนี้ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเป็นพ่อใหญ่ หมอลำเครือวันก็เป็นหลานเราโอ้อ้ายเอิ้นพ่อใหญ่ว่า อ้ายสวน อ้ายสวน ทางบ้านเดียวกันทละเมแต่ว่ายังแย่งใส่สวยมาอยู่บ้านสำโรงตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเด้อไปไหว้พระธาตุขอนแก่นก็ไปถามหาบ้านสาวเครือวันได้เด้ออยู่บ้านสำโรง
ที่แรกว่าที่เอาล่ะบัดนี้บัดโทรหาว่าคอยใกล้ที่ฮอดเฮียนเจ้าเลยเด้อพะนะ มาไกลเลยบ่ได้เอาสูตรมานำกันหรอกคันมีสูตรคู่ก็มาให้ใส่ในเด้อ
ว่าเป็นยังหรอกอีแม่แล้วว่าเอาแบบนี้ก็ได้งานกันเองเนาะค่ะเนาะขอบคุณทางคณะเจ้าภาพหลายๆบุญหลายจะได้พอบุญหน่อยบ่ได้เห็นเนาะแม่เนาะมื้อนี้ฝากซื้อฝากเสียงไว้น้ำกันแล้วกันผิดตกขออภัยดีใจขอโทษให้ก็อย่าเป่าตีดีก็อย่าเป่าหย่อให้ฟังหูไว้หูสะกอนโอสาเหียนกินข้าต่างคิงเด้อแม่เด้อโอสาเหียนกินลิงต่างกระต่ายโอสาฟังผู้กี่หายไว้ซ้ำพ่อผู้เบิ่นดี อันนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็ยังว่าบัณฑิตย่อมถูกพลาดนักปราชญ์ย่อมหลงหงคำย่อมถูกลวงควายบาเข้าย่อมตื่นไทย สิไปซ่ายังได้มนุษย์ยังเฮาส่งขาสิไปซ่ายังได้มนุษย์ยังเฮาส่งขาตั้งแต่ควายไถนาเสียขาก็ยังลม หาลังเทือหมอแคนสวนกับผู้บ่าวข้างห้างถือว่าเป็นห้างเด้อนี่เด้อ หาลังเทือหมู่เจ้าคงเมียแล้วขันแห้งลงขันแห้งลงก็ยังเกินได้หนอ มาเอวดีแท้บุ เอวดีแต่ย่ามนี่เนาะแม่เนาะ ย่ามนั่นว่าเป็นตา จักเรียกแต่สิคิดเอาเบื้องตาโหลดตาให้หน่อยเสีย เรียกกวักๆเย็นนี่ ขันแนวส่งผู้หญิงเขามาซื้อหอยบ่มีได้ว่าง่ายได้ขอบคุณค่ะ โอ้ใส่เอ้ยโอ้ยหนอ โอ้ยนา ละนา ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อเดินทางกลับโดยสวัส สดิภาพนะคะขอบคุณพี่น้องสุขสุขคนเอาจากนักดนตรีลงซูนก็แล้วกันให้พี่น้องได้ฟ้อนบัดนี้ยาวหลายๆลำใส่แค่หน่อยๆเพราะว่ามือเสากระมวลหักเป็นบ่แม่ ช่วงแรกกระมวลคือเก่า
อาจารย์ปอบเล่าใจน้อยอยู่ได้แล้วอยู่ทางไหนแล้วบ่ได้อีหยังน้ำเฮาเอาไปแล้วในได้ล่ะ
ขอบคุณอะไรค่ะก็เขาให้ว่าธรรมดาได้ในเงินเต็มอันนี้ ขอบคุณหลายๆได้เด้อ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เสียแดนเต ลาฝากเสียงลำมาถึงท่านกราบลงตามงามงามสถานผู้เชียร์สอย ขอบคุณค่ะเจ้าภาพที่นี่โอ้ยมาไปดีที่ไปลอยล้านพันล้านเด้อ ขอบคุณโอ้ย พิเศษ พิเศษพิเศษน้ำก็ต้องได้เนี่ยเด้อ
โอ้ยนาเราขาวด้วย
หมอลำใหญ่และรุ่นน้อยท่านเคยจ้างมาซอยเชียร์ และเข้าต่อไป คงได้รับความเอื้อเฟื้อจากทานอยู่คงเดิมโปรดส่งเสริมหมอลำกรอนประยุกต์ไปนานๆให้ผู้อีสาน ของเฮา ไว้ อาเจ้าเย้าไปแม่จานป๊อบดอกยาวมิวสิกมวนมวนน้ำกันได้วันนี้เด้อป้อนแม่ป้อนต่ออายุ อาเชิญค่ะเชิญเชิญมวนน้ำกันค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านเด้อเชิญเจ้าภาพค่ะมวนมวนน้ำกันน้ำบุญน้ำกันจ้าพี่น้องนี่แหละพระบาสุอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดและฝนสุอยู่ในเมืองคน ฟ้อนซอยหมอลำต่ออายุต่อยอดบุญไปน้ำ อันนี้ลำคำนี้ลำคำไม่ดีดีสัวหาได้สัวมันก็บ่ดีนะได้ดีห้านก็บ่สัวก็บ่เศร้าได้อ้อยนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อลุงเด้อ เอากลับมาเด้อลุงเด้อผู้ใดบ่ฟัง เอาอันนี้พ่อข้าแล้วพ่อข้าแล้วมือสั่นยอดก่อนนำพ่อข้าแล้วมือสั่นยอดก่อนนำพระบอกแกได้เจ้าผมเต่าเป่าไปละผู้เอวจะได้ย้อนใส่จังหวะเอวจะได้ย้อนใส่จังหวะให้มันเป็นสังส สั่ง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 อันแค่ผู้นั้นเป็นผู้เอวดีก็ผู้นี้แท้ สั่งสั่งน้องกันมันเจ้ามาฟ้า ริมหานริมหานสนใจแต่ก็แพ้ผู้รอริมหานสาวจอบขอทหารผู้นำอยู่ หน้าเยาผู้นายสอสไลมันแก่ละแม่แรงผู้ใดนอฟ้าอยู่ก็โมจากกันเด้อพี่ขอพี่เว้าจากกันเด้อผมเห็นไส้มือนี้ ใจน้องมากลาย อาเชิญค่ะแม่เชิญก่อนต่ออยู่น้ำกัน อย่าเล่ากัน จะน้อยขึ้นก่อนมวนเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่ชายมีแฟนหรือยังพี่ชายมีแฟนหรือยังน้องเรียนมากันแต่จันสบตาเป็นตัวรุรามองเห็นเธอน้องมือเฝ้ามองตรงใจฮะน้องมือเฝ้ามองตรงใจแล้วทำไมพี่จะไม่มองมา ก่อนพี่มาเจ้าธนา ก่อนพี่มาเจ้าธนาพี่จะสองมาลำยังว่าเราพี่น้องยอมเปิดหนทางเราพี่น้องยอมเปิดหนทางให้พี่บ้าง มาจับรอกนะ น้องเป็นหมอลำน้องเป็นหมอลำไม่เคยจะลำมาหรอกนะพี่จ้า รีบหาผู้ใหญ่มา รีบหาผู้ใหญ่มาเพื่อทำสัญญาส่วนเรื่องราคา น้องไม่ เอา สนแม่เจ้าสาวมาลำส่วนบ่สนแม่เจ้าสาวมาลำส่วนบ่สิลำรอถ่ายซ้ำได้หัวสองถ่ายหักน้องของบ่แนวใดไว้ไปหาทำเวียกงานกาสานางสิไปลำลองไปลำลองหาเมืองเสียงพี่ว่าในทางใจใจมันซื้อลงบอกคนโค้งมีไว้ใจสองบอกคนโค้งมีไว้ใจสองแน่ก็ห้องคนรักฮักเดียวเพียงน้องรีบจองนะจ๊ะคนดี รีบจองนะจ๊ะคนดี ได้กี่สี่ห้องหัวใจ ไม่รีบไม่ ไม่รีบไม่สมัยหัวใจไม่ช้ำคืนชาจะหาว่าใจดำนะคืนชาจะหาว่าใจดำเข้าลูกจะลำสี่ห้องหัวใจ หากใครได้ยินเสียงเรา หากใครได้ยินเสียงเรา รีบนำบัตรเปล่าเจ้าตัวไม่ต้องกลัวเงินทองค่าเราของมันเพียงบัตรประชาชนประกันเพียงบัตรประชาชนประกันเงินทองของมันไม่สำคัญอะไรเงินทองของมันไม่สำคัญอะไร อายินดีต้อนรับค่ะคุณแม่มามวนน้ำกันมาบุญน้ำกันเด้อ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผถ้าหากสนใจแค่ไม่ไหวในนาน หากสนเชิญมาไม่เกี่ยวหรอกนะค่าดองค่าต้องการแค่สองน้องขอรับรองด้วยใจจริงๆเป็นเกียรติของลูกผู้หญิงขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงรักกันจริงแท้รักกันเด้อแม่จริงแท้ไอ้ยาฉันแช่ต้องแอบเด้อพี่เอากับสาวหมอลำผู้นี้กับสาวเครื่องมันทำมีสิบาพี่เบิกสาววันนั้นได้เป็นละผัวเมียเปรียบกันได้เป็นละผัวเมียเปรียบกันหากขึ้นมาจะมีสนใจดูเดือเอาให้ลูกเราพ่อลูกแม่ป้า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 เห็นป่าแม่พ่อมึงแม่คนใส่ใจทั้งน้องบอแก่คนใส่ใจทั้งน้องบอก็โสจะรอให้จองไว้จองไว้จองไว้ ให้จองไว้ นี่มายกแรกแหกมันค่อยเป็นค่อยไปไปค่อยๆสักวันเนาะไอ้เนาะ มันมวนน้ำกันก็ทางคณะเจ้าภาพเนาะกันเนาะกินเบื่อแล้วก็มาฟอดซอยกันเด้อทางคณะเจ้าภาพเด้อมีแต่คนสวยๆมีแต่คนงามๆ มีแต่ผู้ตาฮักตาฮักคณะเจ้าภาพให้ลำด้วยสุขุสุขคนเด้อ เอายาวไปเรื่อยๆไอ้พี่หมอแค่ เริ่มแล้วแง่แล้วแง่กันนะยกนี่บ่ แก้วดีเพราะมาแค้นสวนบ่กู ลูกศิษย์มาแค้นสวน วันนี้ในวันนี้ในวันนี้สมาลงเดือเดียวในวันนี้สมาลงเดือเดียวเดียวเดียวไปในรายการพันลูกนี้มาสู่ย้ำเดียวสักกันเอาละสักหัวใจเราเป็นปัญหาสู่ผู้ในราชทานพ่อทุกทีเอาไม่มีเกียรติจะรักปัจจัยสมประทานจะรักสกุลและบ่สนเราไม่คนใดไปซื้อสนเราไม่คนใดไปซื้อมีบ่มือหนา มีบ่ ผู้โสด เป็นแต่ความจะน้อยว่าแม่ที่นางเพียงที่ดีแท้ลูกคุณพ่อซอยลูกซอยเต่าเด้อ คือจะบอกคนมันกลางคือจะบอกคนมันกลางหัวใจรักมาผูกกันแน่นอนคือน้องคือน้องไม่แต่รักเดียวคอยเที่ยวเป็นแฟนประจำนะคอยเที่ยวเป็นแฟนประจำเพราะแต่อย่าทานไม่ต้องรักกันแค่คิดอย่าทำให้จำจากจ ขอวันนี้เด้อพี่ขอวันนี้คุณพี่เจอพี่นักน้องก็เกี่ยวให้รักเกี่ยวเดียวเป็นแต่น้องแล้วพูดแต่น้องแต่น้องจนเท่ากะทั้งไปมีอะไรเพิ่นเลยหายเพิ่นเลยใจนั่งหัวกะเสียงมีอะไรมันที่ใส่หัวเลี้ยงนางดองเห็นหัวสลบมันหน้าคนนี้มีหา ทำไมเราไม่มีหาเงินมาได้หรอน้องหาเงินมาได้หรอน้อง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  แดงดองน้อง มาแก้สวนอยู่ทางกล้องกัน เอาขอมีความสุขทุกคนทุกท่านนะคะให้เจ้าภาพเราด้วยเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปเด้อ เฮ็ดบ่พอได้ไก่ได้เนาะแม่เนาะเฮ็ดบ่พอมีไก่มีร่ำให้รวยสุขสุขคนกัน แสงนภาสาฟ้าสีนวลไหลแสงสวรรค์สมใจไม่ปองแฟนขอน้องใจเดียวมันแก่นแฟนขอน้องใจเดียวมันแก่นไว้แน่สมัยพบได้ดังไม้ถึงชายจะจนแสนจนถึงชายจะจนแสนจนละหัวใจไม่จนละไปโดนมันคงห่างก็น้องจะไม่ลายใจน้องไม่ต้องการรวยนะไม่ต้องการรวยหากจะรวยก็ค่อยรวยค่อยรวยน้ำใจมันคง ตกลงบ่กลมบ่เบี้ยวตกลงบ่กลมบ่เบี้ยวฮักเดียวใจเดียวบ่เบี้ยวห่างบ่ไปบ่มาให้เป็นพ่อห้างชาวบ้านไปฝันว่าจะละพี่คอยเรื่อยว่าจะละพี่คอยเรื่อยหรือผู้จะเศร้าดังสุขทำไมผู้จะเศร้าสู่สุขทำไมตลกใจไรสุขของของน้อยติงติงติงซอกซอกโต้ยติงติงสุดสวยก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี ของมีหมดเลย เชิญแม่เชิญมาวันเอาบุญน้ำกันเด้อ เอามาก่อนงามเดี๋ยวน้องสาวเราพวกนี้เนาะเชิญค่ะ ต้องให้แม่น้องเล่นต้องให้แม่มาเล่นอันนี้ความน้องเรือยานเด้อเดี๋ยวแม่ทั้งหลายกันแม่ที่เรานั้นสู่มือเดี๋ยวเอออยู่ว่าเจ้านะสุขคำน้องรับเมีย สู่คำน้องรับเมียลูกเอ้ยกับผัวสบายนะลูกเอ้ยกับผัวสบายนะบ่เอาหน้าตาขดองสับดองสับดองสับ ดองสับ เอาเต้ยอาคอยหาหมอลงอาจารย์ก้อนดองยานะคะเต้ยไว้พรเจ้าภาพเต้ยไว้พรพี่น้องกันแล้วกัน โอ้ รองเท้าเพิ่นผู้กับฮักเลย เกือบผู้ชีพ เจ้าไปเอาเกิบผู้ใดมาหรือเขาไปกิน เฮ้ย ไปนั่งหาว่าเกิบเสีย ดิฉันจะขอไว้พรดิฉันจะขอไว้พรจะขอวิงวอนเทพไทยขอให้สมหรือไทยที่ท่านมาให้คำบอกขอให้มีเงินทองทรัพย์สินเงินทองเข้ามากล้นเทพเจ้าช่วยดลให้ทุกๆคนละจงมีพลังทุกๆคนละจงมีพลังมีพลังสู้ต่อไปนะคะสู้ๆชีวิตยังไม่สิ้นเราต้องวิ่งกันไปเด้อแม่เด้อ เอาฟัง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 พรเอาฟัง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 พรฟังหมอลำก่อนนะก่อนส่งมา ทุกท่านปราศจากโลกาทุกท่านปราศจากโลกาสมปรารถนาด้วยกันทุกคนสมปรารถนา ด้วยกันทุกคน สมปรารถนาทุกคนทุกท่านเด้อค่ะเด้อนึกเงินได้เงินนึกทองได้ทองเงินได้กองทองไหลมาค่ะสาธุ เจ้าภาพสดชื่นสมหวังทุกท่านสดชื่นสมหวังเจ้าภาพสดชื่นสมหวังขอเสียงเจ้าภาพนะคะ ขอให้สดชื่นและสมหวังตามใจปรารถนาทุกประการเด้อค่ะเจ้าภาพสุขสุขคนค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เจ้าภาพสดชื่นสมหวังทุกท่านสดชื่นสมหวังสถานการณ์ทั่วกันให้สุขีทุกวันให้ท่านสุขสันต์เรื่องอารมณ์หายจากความระทมให้รักมันสมเมื่อตั้งใจปองขอให้มีแต่ทองจะได้มองทางกายและใจจะได้มองทางกายและใจ นึกสิ่งใด นึกสิ่งใดให้สมดังใจเจ้าภาพไม่ปอง นึกสิ่งใดให้สมดังใจของท่านไม่ปองให้เรามั่งมีเงินทองเด้อให้เรามั่งมีเงินทองทรัพย์สินเงินทองทุกวันทุกวี่ให้เป็นเศรษฐีร่ำรวยทุกคนให้เป็นเศรษฐี ร่ำรวยทุกคน เป็นที่ใดเพื่อหลับตาเอาปันนี้ยิ้มเพิงใช่ไหม อย่าโจอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าโจอย่าเจ็บอย่าไข้ ไฟไฟให้ได้มีหาให้ไอ้รถพาสู่คนเด้อท่าใจเงินมีล้านใส่กระเป๋ามีเงินล้านใส่กระเป๋าดอกมันนี่นะเราคนไทยนี่นะ นี่นะเราคนไทยนี่นะให้ไอ้โรคาสุคนเด้อ อยู่เดมีชัย ให้รวยรวยถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อแม่งวดสิมาเด้อ สุขคนเด้อ คิดว่าผมเจ็บก็แข็งให้ร่ำรวยสุขสุขคนค่ะรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะคะสาธุสาธุ
ถือจักโต เดียวอีหล่าเอ้ยสองโตกะขางฝากจ้ะ บ่ทันถือจังจัง เที่ย
เอาว่าไปแม่ครัวจะสองคนงานเพลงค่ะคนหลังแม่คอยขอเสียงแม่ครัวแน่ โอ้เป็นท้องหลังพาโอ้ยแม่ครัวแม่คนสวยๆพ่อครัวกันรอ
อาจารย์เพื่อนยังเป็นประมุขประธานเด้นี่อาจารย์ไงเฮาเด้นี่อาจารย์ไง
เรามานั่งเบิ่งก่อนจะนั่งสิลุกขึ้นฟ้อนซอย